อีกหนึ่งแฟรนไชส์เบเกอรี่ชื่อดังของจังหวัดกาญจนบุรี ที่น่าสนใจไม่แพ้แบรนด์ไหน นั่นคือ Srifa Bakery ที่โด่งดังจากเค้กฝอยทอง หอม นุ่ม อร่อย จนขยายพัฒนาเป็นสินค้าเบเกอรี่หลายรูปแบบ และพัฒนาเป็นรูปแบบแฟรนไชส์ล่าสุดได้ยกทีมมาแนะนำสินค้าในงาน Thailand Franchise and Business Opportunity ครั้งที่ สิบเจ็ด ณ ไบเทคบางนา
สวัสดีค่ะ พี่เกลนะคะ เป็นกลยุทธ์การตลาดของแบรนด์สีฟ้าเบเกอรี่นะคะ ถ้าใครที่ไปกาญจนบุรีนะคะ จะต้องเคยเห็นป้ายใหญ่ ๆ ที่บอกว่าเค้กฝอยทองอันดับหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จุดเด่นของเค้กฝอยทองของเรานะคะ ก็จะเป็นแป้งที่นุ่มนะคะ แล้วก็เค้กฝอยตัวฝอยทองเองเนี่ยก็จะหวานน้อยนะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งเองก็คือสวยงามเหมาะที่จะเป็นของฝาก อย่างหนึ่งที่เป็น signature นะคะ นั่นก็คือทองม้วนค่ะ ทองม้วนสุธิราของเราเป็นทองม้วนที่ โดดเด่นด้วย packaging นะคะ แล้วก็สามารถส่งออกนะคะ ส่งออกได้กว่าร้อยล้านบาทต่อปีนะคะ สนใจร่วมธุรกิจ Franchise นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง หก สี่ ค่ะ
Srifa Bakery นับเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่คาดว่าน่าจะเติบโตในธุรกิจแฟรนไชส์ได้ไม่ยาก ด้วยสินค้าที่มีเอกลักษณ์ รสชาติดี ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนให้เบเกอรี่แบรนด์นี้เป็นที่น่าสนใจ และเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์เบเกอรี่ที่น่าจับตามองในปีนี้
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ